ขออภัยค่ะคุณผู้ชม เทิงจาม ยังไม่สวยเท่าไหร่ค่ะคุณผู้ชม มันทันได้เสมอกัน ครั้งที่สองที่ทำค่ะคุณผู้ชม ครั้งแรกมันบ่เป็นแบบนี้นะคะ ครั้งแรกมันจะเป็นแบบสเปะสปะค่ะคุณผู้ชม มันจะเป็นแบบกระโดกกระเดกบ่ท่อกันค่ะ แต่ว่าครั้งนี้รู้สึกว่ามันเนียนขึ้นนิดนึงค่ะ เดี๋ยวครั้งต่อไปก็สิงามเนาะค่ะเนาะ เป็นงานฝีมือค่ะ ฝีมือที่ออกจากใจล้วนๆเลยนะคะคุณผู้ชม ถ้าใจบ่เอานี่มานั่งเฮ็ดอันนี้บ่ได้เด้ค่ะ มันต้องใช้สมาธิด้วยนะคะ เนี่ยใกล้จะสวยแล้วแหละนะคะคุณผู้ชม ก็ต้องเบิ่งไกลๆค่ะ ต้องดูไกลๆ <laughs> ยังไม่ได้ค่ะคุณผู้ชมเนาะ ยังไม่สวยดีค่ะ ยังไม่สวยเท่าที่ควรนะคะ ฝึกไปค่ะคุณผู้ชม ก็คือแนวทางนี่แหละค่ะ เบิ่งไปค่ะ มันต้องมีมื้อเข้ามื้อบ่เข้าเนาะค่ะ มื้อเข้าก็ดีไปค่ะ มื้อบ่เข้าก็เป็นธรรมดาค่ะ เราก็มีลุ้นกันนะคะ เอาไปต่ออันใหม่ค่ะคุณผู้ชม แนวทางของเซียนหนุ่มภูพานนะคะ มีหลุดมีเข้า แล้วก็เข้าบนล่างมางวดวันจันทร์นะคะ วันจันทร์อ่ะเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยค่ะ แล้วก็วันถัดมาวันพุธหลุดนะคะ ก็ถามว่าน่าเสียดายบ่คะคุณผู้ชม ก็น่าเสียดายอยู่ เพราะว่าเลขมันกระโดดไปกระโดดมาเนาะค่ะ มั่นใจว่าสิมาอีกตัวหนึ่งแหละ ก็บ่มาซะ ก็จำเป็นเนาะค่ะเนาะ ตามต่อกันใหม่ค่ะคุณผู้ชม มันก็มีเข้ามีหลุดค่ะ บ่มื้อหนึ่งก็มื้อหนึ่งต้องเข้าเนาะค่ะ โอ้ย จินตนาเป็นหวัดแล้วบัดนี้เนาะ จามแล้วก็เป็นหวัด สำหรับแนวทางของแอดจินก็เช่นกันค่ะคุณผู้ชม หลุดเบิดเลยเนาะค่ะ ตามหลังของเซียนหนุ่มภูพานค่ะ <coughs> จินตนาก็ลงคู่กันกับเพิ่นค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าแนวทางเพิ่นเดินดี จินตนาก็เดินตามเพิ่นนะคะ เอามาติดสอยห้อยตามเพิ่นไปค่ะ กับสองเซียนเลยค่ะคุณผู้ชม เบิ่งนำกันค่ะ ฝึกเฮ็ดใหม่ค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าก็อยากเป็นเซียนผู้หนึ่งเนาะค่ะ อยากได้แนวทางของเจ้าของ เพราะมันเข้าเก้างวด 10 งวดค่ะคุณผู้ชม บ่มีไผแบบสิบ่ปลื้มบ่ภูมิใจเนาะค่ะ เพราะมันเข้าเก้างวด 10 งวด อุ้ย ดีใจแฮงค่ะ แล้วก็นำแนวทางของเจ้าของไปเล่นเองเลยค่ะคุณผู้ชม ก็พอได้อยู่ค่ะ แต่ที่นี่ พอนำมานำมามันหลุดเนาะค่ะพอมันหลุดโหความรู้สึกค่ะคุณผู้ชม ไม่เคยคิดเลยว่าจะมีความรู้สึกนี้ค่ะ พอมันหลุดปั๊บ2มื้อค่ะคุณผู้ชมเนี่ยวันจันทร์กับ วันเนี้ยหลุดถนัดเลยค่ะวันจันทร์ก็ยังตัววิ่งอยู่ค่ะแต่ว่า วันอื่นๆนะคะวันศุกร์เนี่ยเอ้ยวันพุธเนี่ยค่ะ หลุดสนิทเลย ความรู้สึกปลิวไปเลยค่ะ รู้สึก ท้อๆนิดนึงค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าเฮาก็หวังเนาะแนวทางค่ะ มันบ่มีไผรู้หรอกว่ามันจะเข้าจะหลุดแต่ว่าเฮาก็หวังนะคะคุณผู้ชม หวังว่ามันสิปังเนาะค่ะ มันสิมาละเอางวดนี้มันสิมาละสินะงวดมันเฉียดไปเนาะค่ะเหลือแต่ตัววิ่ง ตัววิ่งบ่หลุดจังซี่นะคะ แต่กลับมาหลุดนำกันซ้ำโอ้ยแต่เสียดายค่ะคุณผู้ชมความรู้สึกเฮาก็ปลิวลอยละล่องไปนำกันค่ะ เอาใหม่เนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ บ่ว่ากันค่ะคันหลุดก็ขอโทษขออภัยคุณผู้ชมค่ะคันแนวทางเข้าก็ คือว่านั่นล่ะค่ะก็บ่มีคนเบิ่งเนาะ บัดพอมันหลุดก็ มาตามตอนช่วงมันหลุด โอ้ยมันก็ เห็นใจค่ะคุณผู้ชม ขอโทษขออภัยหลายๆค่ะ เซียนเพิ่นก็บ่อยากให้มันหลุดดอกแต่ว่ามันจำเป็นเนาะมันก็หลุดเองของมันไปเองนะคะ อัตโนมัติ ตามวันที่ศุกร์นี่แหละค่ะจั่งใดก็ต้อง มีค่าน้ำปูน้ำปลาจักหน่อยเนาะค่ะยังดีพอได้หยุดวันเสาร์อาทิตย์พอได้ไปหาทำบุญแหน่เพราะว่าช่วงนี้บุญกฐินเนาะค่ะ บุญกฐินหน้านี้ค่ะคุณผู้ชม เป็นตาไป ทำสัก9กองคือเพิ่นว่าค่ะคุณผู้ชมแต่ก็ไม่ไปกำหนดขนาดนั้นหรอกค่ะแต่ว่าพูดถึงว่า <coughs> ถ้ามีโอกาสนะคะก็อยากไปแบบ ทำบุญแบบรัวๆไปเลยนะคะให้ครบเลยปีนี้สัก9กฐิน9กองนะคะได้ไปร่วมเพิ่นนะคะมันก็จะดีนะคะคุณผู้ชมจินตนาว่า สำหรับผู้มีโอกาสเนาะค่ะทั้งมีโอกาสทั้งมีปัจจัยพร้อมค่ะคุณผู้ชม ซุมื้อนี้ถ้าบ่มีปัจจัยไปไสมันก็บ่ม่วนค่ะ คือต้องใช้ปัจจัยใช้เงิน ทุกอย่างเลยเริ่มตั้งแต่ย่างออกจากบ้านเนี่ยค่ะคุณผู้ชมเริ่มแต่ความคิดแล้วค่ะ ว่าอิหยังเฮาเหลือแหน่อิหยังเฮามีแหน่เนาะค่ะ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนหมานๆนะคะคุณผู้ชม ไปทำบุญด้วยความ อบอุ่นใจสบายใจมีความสุขทางใจเฮากลับคืนมาก็ยังดีค่ะ คันบ่มีเงินก็ไปบ่เป็นเนาะ คือจินตนานี่ล่ะมานั่งเฮ็ดบายศรีอยู่นี่ย้อนว่าซื้อเพิ่นก็คู่ละ50บาทค่ะ จินตนาเลยว่าเอ้ยใบกล้วยมันก็มีอยู่ งานฝีมือผู้หญิงก็ต้องเฮ็ดเป็นอยู่แล้วสินะคะก็เลยเอามาหัดเฮ็ดลองเบิ่งค่ะคุณผู้ชม ก็พอได้แหน่อยู่ได้ล่ะค่ะนี่ก็ได้ <coughs> โอ้ยขออภัยหลายๆค่ะเป็นหวัดค่ะคุณผู้ชม หูกะอื้อนะคะ ค่ะคุณผู้ชมไปเบิ่งแนวทางกันค่ะ ลาวพัฒนาของวันที่ 25 เป็นลาวพัฒนาวันศุกร์ของเซียนหนุ่มภูพานกับแอดจินไปนำกันค่ะ คุณผู้ชมเบิ่งนำกันเนาะค่ะ เอาไปดูกันเลยค่ะ ค่ะคุณผู้ชม วันที่ 25 ตุลาคม 2567 ค่ะ วันนี้วันศุกร์ ลาวพัฒนาวันศุกร์วันนี้ค่ะ หนุ่มภูพานให้วิ่ง 5 กับ 7 ค่ะ บนล่าง วิ่ง 5 วิ่ง 7 บนล่างค่ะ แล้วก็จับคู่ให้ค่ะ 51 53 56 58 71 73 76 78 ค่ะ เน้น 51 71 53 73 56 76 ส่วนตัวบ่เน้นก็มีสิทธิ์ออกได้คือกันค่ะคุณผู้ชม เอาค่ะ อันนี้เป็นของวันศุกร์นะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ หนุ่มภูพานที่ให้แนวทางมาวางทางช่องนะคะ ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยคุณผู้ชม FC ทุกท่านนะคะ ที่ติดตามหนุ่มภูพานของงวดที่ผ่านมาค่ะ คุณผู้ชมวันที่ 23 หลุดหมดทุกตัวค่ะ คุณผู้ชม บ่มีผู้ใดเข้าจักคน 33 เนาะค่ะ 62 กับบ่มีค่ะ คุณผู้ชม มีของหนุ่ม มีของเซียนสกลคนหนองหานค่ะ เพิ่นให้ตัววินกับตัวจับคู่มา แต่เพิ่นบ่จับคู่ให้ แต่ว่าเพิ่นให้ตัววินมาให้คุณผู้ชมจับเอาเองค่ะ คันจับให้มันหลายเพิ่นให้มา เข้าอยู่ค่ะ คุณผู้ชม ตัววินมันกับตัวนี้เนาะ จับใส่เอา คือจินตนาบอกอะค่ะ เอาค่ะ คุณผู้ชม งวดที่ผ่านมาหลุดไปค่ะ แล้วก็ แต่ว่าของงวดวันที่ 21 ค่ะ งวดวันที่ 21 เป็นวันจันทร์ค่ะ คุณผู้ชม วันจันทร์เพิ่นแตกบนล่างค่ะ แตกทั้งบนและล่างค่ะ 29 กับ 29 ตรงๆ ค่ะ คุณผู้ชมล่าง ส่วนบนก็ออก 89 นะคะ 989 ตรงๆ ค่ะ คุณผู้ชมนะคะ เพราะวันที่ 23 มากะหลุดนะคะ วันพุธหลุดค่ะ คุณผู้ชม วันจันทร์แตกนะคะ เพื่อวันพุธนำเนาะ แตกเพื่อวันพุธค่ะ คุณผู้ชม แล้วก็มาต่อมื้อนี้ค่ะ วันศุกร์ ขอให้หมานให้ปังทุกคนค่ะ เอาไปต่อนะคะเนาะ อันนี้ของแอดจินค่ะ จินตนามักพ่วงไปกับเพิ่นค่ะ คุณผู้ชม เพราะว่าแจ้งเกิดเนาะ จะได้ให้คุณผู้ชมได้เห็นนำเนาะค่ะ ตามเซียนดัง เราก็จะตามคนที่ดังไปด้วยนะคะ แต่คุณผู้ชมจะได้เห็น จริงๆ ของจินตนาเข้ามา 10 11 12 งวดค่ะ คุณผู้ชม เราหลุด 3 งวดแล้วนะคะ แต่ตอนนี้ไม่เป็นไรค่ะ คุณผู้ชม มันมีเข้ามีหลุดเนาะ ค่ะ วันนี้ค่ะ จินตนาให้ค่ะ วิ่ง 2 กับ 9 ล่างอย่างเดียวค่ะ ไปล่างอย่างเดียวค่ะ คุณผู้ชม 2 กับ 9 ล่างอย่างเดียว มี 24 25 27 94 93 9 เอ้ย 94 ทำไมให้สองครั้ง คุณผู้ชม จินตนาเฮ็ดผิดเอง อ่ะ 94 มี 2 อันเอาซ้ำนั่นละค่ะคุณผู้ชม จินตนาทำผิด มันมี 94 93 92 นะคะ เดี๋ยวก่อนค่ะคุณผู้ชมเบิ่งแป๊บหนึ่งก่อน เบอร์ค่ะคุณผู้ชมมื้อนี้เพราะว่าขึ้นว่านดัดผมลูกค้าค่ะ ก็เลยแพ้กลิ่นค่ะคุณผู้ชม แพ้กลิ่นเคมีเนาะค่ะ มันก็เลยเป็นแบบนี้ 94 93 94 93 92 ค่ะคุณผู้ชม 92ด้วยค่ะมองนี้ จินตนาเขียนผิดค่ะ แทนที่จะขาดตัวเดียวเนาะกับเอาตัวนี้ค่ะคุณผู้ชม ค่ะ 94 93 92 ค่ะ ตัวนี้บ่เอาเด้อค่ะคุณผู้ชม ตัวนี้ไม่เอาแล้ว เขียนผิดค่ะ ขอโทษขออภัยล่ะ เลอะเทอะค่ะ เอาค่ะ วันนี้ค่ะให้เน้นทุกตัวละค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าล่างอย่างเดียวค่ะ งวดวันที่ 21 เข้าเฉพาะตัวเมื่อนั้นมันออก29เนาะค่ะ กับ 89 จินตนาก็ให้เข้าแต่ตัววิ่งค่ะคุณผู้ชม ตัววิ่งก็เดินดีดีค่ะ แต่ว่าก็หลุด เนาะค่ะหลุดคักหลุดแน่มื้อวานค่ะคุณผู้ชม หลุดวันพุธ หลุดคักหลุดดีค่ะหลุดจนบ่มาเนาะค่ะเนาะเอาบ่เป็นหยังค่ะคุณผู้ชม ขอให้มันๆปังๆทุกคนนะคะ แต่ว่าฝันดีอยู่ค่ะ จินตนาฝันดีอยู่ อยากเอาความฝันให้อยู่ว่าจังไดก็ต้องมี6ค่ะคุณผู้ชม จะเป็น67ไหมหรือว่า64ก็ได้ค่ะคุณผู้ชม ฝันว่าเอาเชือกดึงผู้ชายข้อผู้ชายเนาะค่ะเขาจะลวนลามจังสิไหมคะบ่ฮู้จักกัน เหมือนกับว่าผู้ชายคนนั้นยังหนุ่มอยู่ค่ะคุณผู้ชม อันนี้ความฝันเนาะค่ะฝันส่วนมากคันฝันก็สิแม่นอยู่เด้ค่ะคุณผู้ชมผู้ชายก็เป็น6เนาะ เชือกก็จะเป็น3จะเป็น63บ่ค่ะคุณผู้ชม เอา กันไว้เนาะค่ะอันนี้ฝันค่ะ เขียนบ่ถนัดค่ะ ฝัน ตีเลข เป็น63ซะเอา เน้นตัวนี้ละค่ะคุณผู้ชม ขอให้หมานให้ปังทุกคนนะคะที่เข้ามาดูแนวทางทางช่องจินตนา Channel ค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีในวันนี้นะคะโชคดีกับลาวพัฒนาปังๆนะคะคุณผู้ชมจะได้ไปทำบุญเสาร์อาทิตย์กันเนาะค่ะเนาะขอให้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวยค่ะสวัสดีค่ะ